พี่ฟังเพลงใหม่ฟังเพลงใหม่หน่อยดิเพลงไอ้เหี้ยพี่ลองฟังเพลงใหม่ผมส่งมาแล้ว
<laughs> กูว่าแล้วมันต้องมีคำนี้ บิดแล้วรวยซวยแล้วมึง ดูทรงแล้ว สงกรานต์ที่ชลบุรี แม่งเพลงนี้ แล้วก็พร้อมเบิ้ลรถบันมันนั้นแน่นอน
อืม
แค่คิดเฉยๆว่าเขาทำเพลงมาขายแค่เจาะกลุ่มตลาดนั้นจริงๆเหรออะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันก็สับเฉพาะทำเฉพาะเยอะนะ
ตลาดไหนพี่
ธรรมดานะ
ก็ใช่
อาจจะเจาะตลาดนั้นอย่างเดียวก็ได้
ตลาดไหนอะพี่
<laughs> ตลาดคนขับรถ
อ๋อโอเคโอเค
ตลาดคนขับรถ
เฮ้ยไอเราก็หวังไว้สักไกลเลย เฮ้ย
ตลาดล่างอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> ตลาดล่างก็อยู่ชั้นล่างไง ตลาดแถวบ้านพี่มันมีทั้งตลาดชั้นล่างตลาดชั้นบน
อ๋ อ underground ใช่ไหมแบบลอง underground
เขาก็เรียกว่าตลาดล่างตลาดล่างมันเป็นคำเหยียดตั้งแต่แหลมเนี่ยคำว่าตลาดล่างเนี่ยแล้วตลาดล่างคืออะไรอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าจะมาเถียงกัน
อืมนั่นดิ อืม นั่นน่ะสิครับนั่นสิครับผมนั่นสิผมนั่นสิ
ตลาดล่างคืออะไรครับอย่าตีความกันไปเองเด้อ
มีชั้นหนึ่งและมีชั้นสองใช่ไหม
ใช่มีชั้น3มันมีชั้น4
แต่อันนี้น่าจะอยู่ชั้น
<laughs>
-1
เฮ้ย
เอ้ยอยู่ใน -1 ครับ
ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน
อ่าชั้นใต้ดิน
น้องซ้อนพี่บิดน้องพี่บิด
ทำไม
One enemy remaining. Flawless.
ตาสองต้องทำยังไงครับน้องก๊อฟถ้าเราชนะวินแรกมาเราต้องทำยังไงครับ
อ่าต้อง save ครับ
เฮ้ยเขาต้องบายส่วนนะนักแข่งเขาก็บายส่วนนะ
อ้าวเหรออ๋อไม่ป้าแต่มันก็แล้วแต่คนป้า
ฮีโร่บายอ่ะ ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
<chuckles> อะไรอ่ะพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะหืม
<laughs> อีโก้อีทอ่ะไอ้เหี้ย
<chuckles> อ่ะบืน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 
ไอ้ขี้ตกใจหมดเลยไอ้สัก มันไม่แล้วแต่คนนะครับนักแข่งเขาก็เล่นกันอย่างเงี้ย
ไม่เอารักแข่งหรือกูเล่นอ่ะ
<laughs>
ฮะ
โอ้โหโดนทุกอย่างเลย อุ้ยเหี้ย
พี่เคน
ครับผม
ช่วยตูน
อะ
ช่วย พี่
ครับผม
เคน
ช่วยพี่เคนด้วยช่วยด้วย
ช่วยตูน ช่วย
ช่วยด้วย ครับช่วยให้ผมช่วยยังไงครับแม่งกูสะดุ้งทุกรอบเลยแต่ดีนะไม่ได้เปิดกล้องอุ้ยอย่าบอกนะหมูเด้งโดเนทมาอีกแล้วมาดาระ มาดาระ มาดาระ แต่เข้าแก๊ปต้องพูดเอานะเอ้าดูแล้วแบบ มันดูจะดูแบบ
พี่เคน
ครับผม
รับทำไม
อ่ะครับ
แล้วอ้าวทำไม
เอ้า
ตูน
ไอ้กูโดนดักกูโดนเด็ดดักเลย
ตูยตูยตูยแอดแอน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 แอด
แอดแอดแอด ตัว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  เอ้ากระสุนเหิน โอ้ยแม่งเดินยิงกูไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห
Embarrassing. My ultimate's ready.
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โห no what the hell bro
Healer's down. Sorry, bro.
10 seconds left. One enemy remaining.
Triple, baby.
Last player standing.
แต่เขาถึงกับขั้นทำเพลงแบบเจาะตลาดนั้นโดยเฉพาะแสดงว่าในไทยตอนนี้คือตลาดนั้นก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่พอสมควร
เออ
โอ้
Underground
เพลงนี้มันฮิตแน่นอน
Most people อะ
เออมันคือชนกลุ่มใหญ่อะ
ส่วนมากในกลุ่มนั้นน่ะ เออ
แล้วมันไม่ได้แค่เด็กวัยรุ่นไงแบบว่ากระบะซิ่งคนโตๆก็มีไม่ชอบความคิดของคนพวกนี้เพราะว่าเขาค่อยคิดว่าในการที่เขาทำแบบเนี้ยมันแบบว่า มันเท่มันคูลเว้ยสังคมต้องยอมรับอะแล้วพอไปเจอสังคมที่เขาไม่ยอมรับแล้วมันแบบว่า มึงอะพวกแบบไม่ถึงอะ
กูอะเดินดีกินข้าวแกงกูก่อร่างสร้างตัวเข้าใจเปล่ากูอะวัยรุ่นสร้างตัวมรดกพ่อแม่เว้ยไม่ได้เกาะพ่อแม่กินนี่ขอกินเออ
ใครๆก็สร้างตัวทางนั้นปะไอ้เหี้ยไม่งั้นจะเรียนจะทำงานกันไปทำแปะอะไรเขาคิดว่าเขาโตแล้ว
ก็อายุ16พร้อม
มีลูกทันใช้โอ้เกลียดคำนี้มากเลยเหี้ย แต่แม่งก็เอาเป็นข้ออ้างเพราะมันพลาดไงพี่ชอบคำหนึ่งมากเลยนะที่ว่าเขาไว้ด่าคนยุคนี้ไอ้คำว่า สันดานตามถิ่นกำเนิดนี่คือแบบแม่งแรงมากเลยนะเหี้ยแม่งแรงมากแต่ชอบมากเหมือนกันอะ
ไม่รู้ว่าผมรู้สึก bias กับคำนี้เหมือนกัน เพราะคำนี้มันเหมือนจะเป็นการracist North East แต่มันก็มีนะคนที่แบบเออท้องแล้วก็เลี้ยงไหวก็โอเค
อ๋อกู reload
สมาธิสั้น ขึ้นเรื่อย
โอ้ไม่ต้องว่าใครพี่อะไรเฮ้ยเหี้ย
ๆการ
พี่พูดถึงสมาธิสั้นที่ขอแบบแป๊บนึงวันนั้นพี่ไปตัดผมใช่ปะพี่นั่งรอคิวกับเพื่อนอยู่ซ้ายมือเป็นเพื่อนพี่ขวามือเป็นคนอื่นพี่บ่นกับเพื่อนว่าเอ้ยมึงเล่น TikTok เหรอเฮ้ยช่วงนี้กูเล่น TikTok มาได้สมาธิสั้นชิบหายแล้วคนขวามือพี่กำลังนั่งเล่น TikTok เขาไปกระทืบกูกระบุญและไอ้สัส <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งสมาธิสั้นนะเว้ยไอ้เหี้ย
อืมไม่ได้เหมารวมนะครับเราก็ชูสองนิ้วด้วยนะ
<laughs> ลบ1 ล้านเครดิตเอ้ยลบ1 ล้านออร่า <laughs> อันนี้ต้องเป็นออร่าแล้ว
เออจริงๆ ทำไมคนเราต้องสาป
โอ้